ใครคะที่เคยลดน้ำหนักมาแล้วหลายวิธีมากมายแต่สุดท้ายกลับมาโยโย่มาฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลงมือทำอ่ามาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ว่าที่ผ่านมาเคยลดมาแบบไหนบ้าง และที่อยากแชร์เพราะว่าทุกวิธีทำแล้วจะได้ผลระยะหนึ่งนะคะ แต่จะกลับมาโยโย่ค่ะ ก็อยากให้เห็นว่าโปรแกรมที่เก๋เข้ากับโค้ชนะคะ มันมีข้อดีต่างกันจริงๆ ไม่มีโยโย่เอฟเฟกต์นะคะ และและขอยืนยันนะคะว่าโปรแกรมที่เก๋กำลังจะแชร์ให้ทุกคนฟังนี้ เก๋เรียนมากับโค้ชแล้วนะคะ ทุกวันนี้เชื่อมั่นมากว่าร่างกายตัวเองเป็นเตาเผานะคะ เพราะว่าเราสร้างกล้ามเนื้อมาอยู่ในปริมาณที่ดีมากๆแล้วนะคะ จะมาแชร์ให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยลดมาหลายวิธีมากๆแล้ว แบบสั้นๆไม่อธิบาย detail นะคะ เคยลดจากไปพบหมอนะคะ คุณหมอจะให้ทานยากลุ่มหนึ่งนะคะ จะมีอาการไม่หิวอาหารนะคะ ช่วงนั้นตอนนั้นอายุยังน้อยๆอยู่นะคะ ก็ไปหาคุณหมอเพราะว่าเห็นคุณแม่ลดแล้วได้ผลนะคะ เป็นการทานยากลุ่มหนึ่งทานและจะมีอาการใจสั่นนะคะ แล้วก็ไม่อยากอาหารนะคะ แล้วคุณหมอก็จะสอนว่าอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้นะคะ สมัยนั้นไม่มีคนเข้าไปดูแลแบบทุกวันนี้นะคะ ก็เลยมีลักษณะการให้ลดน้ำหนักแบบนี้นะคะ สุดท้ายหยุดนะคะ ต้องเลิกนะคะ เพราะว่ามีผลเอฟเฟกต์จากยานะคะ
อีกนะคะ
สมัยมีเรื่องของกาแฟช่วงหนึ่งฮิตมากๆใช่ไหมคะ และน้องที่ทำงานก็เอามาให้เราลองทานนะคะ ก็ความที่ว่าเป็นคนใจดีนะคะ น่ารักมาก อ่ะ ทานให้น้องเขาหน่อย ถ้าได้ผลน้องเขาจะได้ขายได้ เพราะช่วงนั้นก็ยังอวบๆมากๆเลยนะคะ
นะคะ
ผลค่ะ ทานเข้าไปปุ๊บ อาการนะคะ คอแห้งค่ะ และมือสั่น ใจสั่นนะคะ ไม่ทานอาหารเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่อยากอาหารนะคะ เหมือนเบื่ออาหารไปซะงั้นเลยอะ งงไหมคะ แล้วก็เลยหยุดค่ะ แล้วก็บอกน้องเขาว่ามันมีเอฟเฟกต์นะคะ มันไม่โอเคค่ะ เราเป็นหนูทดลองให้คุณไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันอันตรายเกินไปค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นคนเสพติด เคยไหมคะ ดูทีวีแล้วเขาจะมีบอกว่าขายตึ๊ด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 นู่นนั่นมากมายใช่ไหมคะ ก็เจออาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะ กินแค่ครั้งละหนึ่งเม็ดต่อวัน แผงนั้นทานได้ สามสิบ เม็ดค่ะ จัดเลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนั้นซื้อสองแถมหนึ่งด้วยนะคะ เป็นแค่อาหารเสริมเอง ทานเข้าไปแล้วก็จะไปดักจับไขมันค่ะ ตอนนั้นก็ความที่ว่ายังใสๆอยู่ รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่เร็วๆแล้วเห็นผลนะคะ จัดเลยค่ะ โทรค่ะ ติดด้วยค่ะ ได้มาเรียบร้อย สาม แผงนะคะ ก็ทดลองทานไปได้ประมาณ สอง แผงนะคะ แล้วรู้สึกเริ่มเริ่มมีการจับ มีการตรวจจับแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เลยพบว่ามีสารสเตียรอยด์อยู่ในยาที่เรากินนะคะ โชคดีมากนะคะที่เจอข้อมูลก่อนก็เลยหยุดทานไปนะคะ เสียไปแพงเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบๆ ห้าพัน บาทนะคะ ฟาวค่ะ เป็นเบสิกที่ทุกคนต้องเคยทำแน่นอนนะคะ งดมื้อเย็นค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้สำคัญมากนะคะ จัดสิคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทำมาตั้งเยอะแล้ว แค่นี้เองชิลค่ะ สอนแล้วนะคะ สอนออกกำลังกายแล้วนะคะ แล้วก็ลดมื้อเย็นเองไม่ยากหรอก ก็แค่ไม่กินเท่านั้น สอนเสร็จกลับมาก็ทานเป็นน้ำเต้าหู้บ้างนะคะ นมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานน้ำเปล่าบ้าง ทานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวเลยนะคะ มื้อเย็นทานแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ผลค่ะ ว้าว น้ำหนักลดค่ะ แต่เพิ่งมารู้ค่ะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ไขมันนะคะ ที่ลดคือน้ำที่เราสูญเสียไปในร่างกายเท่านั้นเอง และเอฟเฟกต์ที่ตามมาคือโรคกระเพาะค่ะ <laughs> โรคกระเพาะถามหานะคะ ตามมาเรียบร้อย สุดท้ายก็ต้องเลิกสูตรนี้ไปนะคะ ตามมาค่ะ สูตรลดของมันของทอดของหวาน สูตรนี้ทุกคนต้องเคยทำแน่นอนใช่ไหมคะ อ่า ลดเหมือนกันค่ะ น้ำหนักลดสักระยะหนึ่งแล้วก็จะนิ่งนะคะ นิ่ง นิ่งเสร็จแล้ว และถ้าวันไหนกลับมาทานก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราไม่ได้ทดแทนด้วยอาหารอย่างอื่นไงคะ ลด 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 ลดอย่างเดียว แต่พอเรากลับมาทานปุ๊บ ร่างกายก็จะแบบ เฮ้ย ฉันเคยกินอันนี้นี่ ฉันกินกลับเข้าไปแล้วฉันก็ไปเพิ่มไขมันให้กับเธอ พอฉันกินแล้วฉันมีความสุขที่ช่วงหนึ่งฮิตมาก สูตรกล้วยหอมค่ะ สูตรนี้นะคะ ไปเปิดดูได้น่าจะยังมีอยู่นะคะ เป็นสูตรกล้วยหอมของคนญี่ปุ่นที่เขาทำมานะคะ แล้วนี่ก็เป็นคนชอบลองอยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็ไปอ่านวิธีการนะคะ ก็คือจะให้ทานกล้วยหอมตอนช่วงเช้านะคะ มันมีข้อดีของมันแหละ แล้วมื้ออื่นก็ทานอย่างอื่นนะคะ มันมีข้อดีจริงๆค่ะ แต่ก็ยังเกิดอาการหิวและโหยไงคะในระหว่างวันนะคะ แต่ด้วยความที่เรามีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ลองทำไปอีกค่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกนะคะ มันทนหิวไม่ไหวจริงๆค่ะ แล้วมันทำให้รู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องมาอดอาหารแบบนี้นะคะ สักหนึ่งวิธีนะคะ ถือว่าเป็นวิธีสุดท้ายนะคะ เพราะว่าวิธีอื่นๆก็มีแชร์ในคลิปเต็มไปแล้วนะคะ คือการกินแต่ไข่ต้มค่ะ ทดลองมาแล้วเหมือนกันร่างกายเราอะจะกินแล้วจำได้สักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะหยุดอยู่ดีค่ะ น้ำหนักลงไหมคะ ลงค่ะ บวกกับความเหนื่อยในการที่ต้องแบบทนหิวอะค่ะ ไม่ไหวค่ะ แล้วพอกลับมาทานก็โยโย่ไงคะ นั่นแหละค่ะ ที่หลายๆคนถามว่าทำนี่ทำนั่นทำนู่นจะโยโย่ไหม กินอาหารเสริมของที่เก๋กินไปแล้วจะโยโย่ไหม โยโย่ไม่
โอเค เราสรุปนะคะว่าวิธีการทั้งหมดที่เคยลดมาทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ผลและบางสูตรมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะคำว่าโยโย่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่าความหมายจริงๆอ่ะคืออะไรนะคะ
แค่ว่าสิ่งที่กำลังแชร์อยู่ตอนนี้กับผลที่ตัวเองได้รับตอนนี้ร่างกายเกิดกระบวนการเผาผลาญที่ดีมากทุกวันนี้ทานอาหารปกติค่ะ ทานขนมปกติค่ะ เพียงแต่ว่ามีสติในการกินมากกว่าเดิม
การกินอย่างมีสติมาจากการปรับพฤติกรรม แปด นิสัยนะคะ แล้วทำให้เรารู้ในการเลือกที่จะทานนะคะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยฝากเพื่อนๆนะคะ ยังไงทำแปดนิสัยให้ได้ไปด้วยกันนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะจะพูดถึงอาหารเสริม Body Key ของ Amway นะคะ ที่หลายๆคนอ่ะรู้จักอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆเก๋ชอบตั้งคำถามกับเก๋ประจำเลยนะคะ ว่ากินแล้วอ่ะโยโย่ไหม แต่ก็ดูเราอ่ะผอมลงจริงๆนะคะ
ซิกแพคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลงมือทำกับคลิปต่อไปกันเลยค่ะ